สวัสดีครับพบกับ UNT บอกต่อครับผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับเทคโนโลยีตัวหนึ่งใน All New Isuzu D-Max ของเรานะครับนั่นคือตัว TCS นะครับหรือตัว Traction Control System นะครับในตัวนี้นะครับระบบของเขาเนี่ยทำงานก็คือจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ล้อเราเนี่ยนะครับเกิดการฟรีในขณะที่เราออกตัวนั่นเอง สภาพไหนบ้างที่จะเกิดการฟรีได้ก็เช่นหนึ่งเนี่ยเราไปจอดอยู่ในพื้นที่เป็นทรายแบบนี้นะครับแล้วเราออกตัวเลยนะครับฟรีแน่นอนนะครับหรือว่าส่วนที่2ครับในขณะที่เราไปจอดในที่ที่เป็นพื้นที่เปื้อนน้ำมันอย่างนี้เราก็ออกตัวฟรีแน่นอนนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมจะจำลองเหตุการณ์นะครับในส่วนของการฟรีของรถเราเนี่ยนะครับว่าอยู่ในพื้นทรายเนี่ยว่าถ้าเกิดการฟรีเกิดขึ้นในขณะที่รถเรามีตัวเทคโนโลยีตัวนี้ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะต้องปิดตอนไหนหรือว่าเปิดยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับไปครับ ครับในส่วนของการทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตจำลองเหตุการณ์ให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับเดี๋ยว step แรกก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยรถของผมนะครับในภาวะตอนนี้เขาอยู่ในพื้นทรายซึ่งมันลื่นแน่นอนถ้าเราออกตัวนะครับ เดี๋ยวจะให้ทางทีมงานเนี่ยขับออกไปให้ดูนะครับแต่ผมจะสมมุติอย่างนี้นะครับว่าสมมติว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มี TCS เลยนะครับไม่มีระบบ TCS อ่ะทีมงานครับเชิญครับระบบไม่มี TCS ครับเกิดอะไรขึ้นครับเขาจะออกตัวยังไง ภาวะย่ำแย่ครับ โอเค ตอนนี้นะครับรถที่ไม่มี TCS เนี่ยถ้าจะออกที่ถนนที่มันลื่นหรือว่าทางทุรกันดารแบบนี้นะครับก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้า รถคันนี้เรามี TCS ครับอ่ะใส่ระบบ TCS เข้าไปครับ แล้วเราก็จะออกตัวแบบเดิมนะครับดูที่ว่าภาวะนี้ ไปครับ เห็นไหมครับออกไปได้ง่ายดายเลยครับ เราเพียงแค่ใส่ระบบ TCS เข้าไปนะครับผมไม่ได้ใช้ระบบ 4 Wheel เลยนะครับถ้าระบบ 4 Wheel เนี่ยสำหรับ Isuzu ต้องกันดารกว่านี้เยอะครับอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นสนามที่พื้นๆมากนี่ขออนุญาตชมนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนในการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งนะ แล้วมันมีการปิดเปิดกับตัว off กับ on ได้ด้วยว่าต้องใช้ตอนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมไปดูที่ตัวรถให้ครับไปครับตามมา ครับในส่วนของระบบ TCS นะครับ มันจะมีปุ่มกดอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ที่เป็นรูปรถแล้วก็มีเหมือนกับถนนลื่นๆแล้วก็เขียนว่า off ด้วยอันนี้ครับคือระบบควบคุมของตัว TCS นะครับ มีคำถามครับว่าจะใช้ตอนไหนแล้วปิดตอนไหนเปิดตอนไหนนะครับอย่างนี้ครับในระบบปกติของรถเนี่ยนะครับเขาจะเปิดทุกครั้งที่เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งเลยนะครับปิด off แล้วเปิดกุญแจปุ๊บเนี่ยระบบก็จะทำการ run อัตโนมัติเลยแปลว่าระบบ TCS พร้อมจะทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะปิดตอนไหนบ้างนะครับก็เช่นเวลาที่รถเราเนี่ยยางแตกนะครับหรือว่ายางแบนแล้วเรามีการเปลี่ยนยางอะไหล่ซึ่งขนาดยางไม่เท่ากันนะครับหรือว่ายางล้อหลังหรือว่าล้อหน้าก็แล้วแต่ล้อไหนล้อใดล้อหนึ่งก็แล้วแต่นะครับที่ไม่เท่ากันนะครับเอายางไหนมาใส่ปั๊บเราจะต้องทำการปิดครับ วิธีการปิดนะครับแนะนำอย่างนี้เลยนะครับว่าสมมุติว่าเราสตาร์ทเครื่องหรือว่า on อยู่ก็แล้วแต่นะครับกดค้างครับ1วิ นะครับพอกด1วิปุ๊บก็จะมีคำว่า TCS off สีส้มนะครับติดที่หน้าจอเลยแน่นอนครับถ้าเรายกเลิกการใช้เหมือนกันครับเราต้องการจะให้ TCS กลับมาเหมือนเดิมแล้วกดค้างครับ1วิเหมือนกันครับไฟตรงนี้ก็จะหายไปหรืออย่างที่ผมแนะนำตอนแรกก็คือทุกครั้งที่เราบิด off และสตาร์ทเครื่องใหม่ก็จะทำงานได้เหมือนเดิมปกติเพราะฉะนั้นระบบนี้แนะนำให้เปิดตลอดดีกว่าครับเพราะว่าใช้งานได้ดีอยู่แล้วครับสมรรถนะของรถยนต์เราจะได้เต็ม 100% ครับในส่วนนี้ ครับวันนี้ผมต้องขอบคุณสถานที่นะครับที่อีซูซุอึ้งวันไตนครปฐมนะครับสาขาพุทธมณฑลสาย 4 ของเรานะครับเป็นสาขาน้องใหม่เลยเนาะนะครับก็ตอนนี้ทั้งสองท่านนะครับเป็นหัวหน้าที่ปรึกษางานขายของที่นี่ด้วยโชว์รูมที่นี่นะครับอยากจะให้ทางคุณกิมฝากอะไรกับถึงผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะท่านผู้สนใจแล้วก็ลูกค้าทุกท่านขอเชิญแวะชมที่โชว์รูมสาย4ได้เลยค่ะ โชว์รูมของเรานะคะเปิดทำการตั้งแต่8โมงจนถึง6โมงเย็นค่ะวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดค่ะ
คือเราเปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันเลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับอย่างนี้
ค่ะโชว์รูมของเรานะคะ มีจำหน่ายรถบรรทุกขนาดเล็กแล้วก็รถบรรทุกขนาดใหญ่ค่ะ
คือทั้งหมดเลยรถปิคอัพก็ดูได้ที่นี่รถอเนกประสงค์
ใช่ค่ะ ค่ะ
พวกนี้รถ
มีพร้อมค่ะ
10 ล้ออะไรมีหมด
มีพร้อมค่ะขอเชิญเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับอย่างนี้ ครับผม
ค่ะ
ก็แล้วถ้าพิกัดที่เราตั้งตรงนี้มาไกลไหมครับจาก ด้านนี้ด้านซ้ายมือของผมนี่จะเป็น ถนนปิ่นเกล้านครชัยศรี
ใช่ค่ะ
มาไกลไหมครับตรงส่วนนี้
ก็จากถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีนะคะเข้ามาประมาณ3กิโลค่ะจุดสังเกตก็คือว่าจะมีปั๊มปตทอยู่ซ้ายมือนะคะแล้วก็ยูเทิร์นขวามือเข้ามาฝั่งตรงข้ามได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วถ้ามาจากทางด้านเพชรเกษมทางนี้นะครับ
ค่ะก็มาจากถนนเพชรเกษมนครปฐมก็ประมาณ3กิโลเช่นกันค่ะอยู่ด้านซ้ายมือเลยค่ะก็จะเจอปั๊มปตทก่อนนะคะแล้วก็ค่อย
คือ อยู่กึ่งกลางเลย
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยนะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับอยากให้เข้ามาเชิญชมที่นี่นะครับก็ถึงแม้ว่าจะเป็นโชว์รูมยังเป็นโชว์รูมที่เขาเรียกว่าโชว์รูมชั่วคราวก่อนเนาะแต่เราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเหมือนกัน
ค่ะ ยังไม่ ค่ะ ค่ะยินดีบริการค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยนะครับครับส่วนสุดท้ายครับอีซูซุอึ้งวันไตความวางใจที่ต้องบอกต่อ
ความวางใจที่ต้องบอกต่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ